คลองครับ คลองอ้อม ดังทุกหน่วย <laughs> อืม เอาเข้าไปพี่ก็ได้ตัวลัดเข้าไปครับพี่น้อง คลอง ล่มลื่นครับพี่น้อง ต้นลาม ใบลามปลิวลอยละล่อง หลังพระธาตุ ผม คลองอ้อมเลยอย่างเมืองของเฮา เพิ่นเฮ็ดทันแล้วครับเพิ่นกำลังเฮ็ดปราสาทอิหยังบ่ สิปล่อยน้ำนี่เป็นคือสวนน้ำบ่แม่น หรือจั่งใด ครับพระธาตุนาดูน ปลาปล่อยปลาพร้อมเด้ครับพี่น้อง ร่มรื่นครับบรรยากาศโดยรวม เอิดมาเบิ่งของใหญ่บ้านเฮา ปึ๊บ เอามาเบิ่งของใหญ่ ของเนี่ย ไปเรื่อยๆ ไหลลูกตะลับตะลับไปเลย ก่อสร้างมันบ่ให้เขาครับพี่น้อง อืม มาเบิ่งของใหญ่พี่น้องเฮา เดี๋ยวหลังเล่นนี่ข้างหลังเล่นนี่ โอ้โหของใหญ่จริงๆด้วย ไปเบิ่งข้างหน้าบ้าง ของบักใหญ่เลยครับพี่น้อง อืม แหมมีจักปุ่มเหรอพี่น้องเอ้ย อืม ของใหญ่แฮง โอ้ล่ะโอ้ ดังบ่เพิ่นก็ไปตีโอ้คนตีจนว่า <laughs> ตีคักตีแน่ตีเรา ครับมาอีก เลี้ยงตลับไปเลยครับพี่น้อง ของใหญ่ของใหญ่แห่ง พระธาตุนาดูน เห็นเห็นไหมครับนี่ ของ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 ใหญ่ของใหญ่ โอ้ใหญ่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นกำลังก่อสร้าง ครับผมของ